เรามาทำไมนะพี่มาเหมากำเลยปะนี่
เรามาซื้อกำใช่มาเหมากำครับเขาขายให้หกร้อย
อ่า
แต่เมื่อปีกายนี่ผมเคยซื้อห้าร้อยโอ้คุ้มแสนคุ้มเลยปีนี้เลยมาซื้อเขาเพิ่มราคาขึ้นอีกหนึ่งร้อยคอยดูครับจะเป็นยังไง
นี่ครับสภาพกำครับผมนี่กำนี่เนาะเป็นยอมนี่แหละ
เมื่อปีกายปลาอย่างไหล
ตีตีไปสามร้อยเนาะกำนี่เนาะที่นี่กำสามร้อยครับ พันมึกครับพันไก่กำลัง ตัดปักบุ้งออกครับจะได้เอาเอ่อใส่หม้อเอ้ยใส่ดางกักดางเนาะดักไว้ นะเก๋ครับ
เก่าเก่าแล้วนี่
พันโทนครับผม ทีมงานยูทูบเบอร์ครับผมมันนี่รวมทีมเลยครับ
งั้นจะไปบาร์โฮสบาร์โฮสก็ไม่มี
เริ่มหวานกันแล้วครับ งุมกันแล้วมาแล้วครับหนึ่งตัวพันโทนงัดโชว์เลยยังมาหวานมักไว้
ไม่เรียกอะไรเลย
แค่ไปนอนกันไหนหมด
โอ้โห
ไม่ใช่อะไรตัวนั้นนะ
โอ้นี่ครับผลงานครับผม
อัปเดตก็นานครึ่งแรกกันอีกรอบนึง
กินข้าวกินน้ำครับผมหลังจากเราหว่านแหขึ้นมาเนาะ
เอ้ยมาหาที่หลังเด้อ
มากินข้าวกินน้ำกันไปไปกินข้าวครับ กับข้าวครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้มีปลาช่อนมีส้มตำมีตำแตงครับผมมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ เดี๋ยวลุยกันต่อยกสองครับผม